ก็ช่วงนี้ผ่านไปผ่านมานะครับร้านบะหมี่ก็ยังไม่ได้เปิด นะครับ ก็หารายได้ก่อนนะ เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ขายไก่ทอดข้าวเหนียว อร่อยสุดตีน อร่อยมาก ไม่อร่อยให้ถีบ ขอถีบก่อนนะ อันนี้เป็นปีกไก่ฮะ อันนี้ขายปีกละบาท ชุบแป้งน้อยๆทานแล้วไม่อ้วน นะ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ไก่ ร้อย มาหน้าร้านบะหมี่โหน่งนครนายกเลยครับ ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็จะมีข้าวไก่ทอด นะข้าวไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็มีเบเกอร์หมูแดง มีเบเกอร์หมูแดงด้วยแล้วก็มีน้ำแข็งใส มีมะม่วงนะครับจากสวนเลยนะครับ สองต้นนี้เขาเรียกสวนป่ะ น่าทานนะ ปีกละบาท ปีกละบาท